ไม้อ่อน บทที่ยี่สิบห้า จะกินอะไรคุณกลาง อ้าว ใจลอยไปไหนกัน ว่า วิภาดาจ้องหน้าน้องสาวเพื่อนจริกาทำท่าเหมือนตื่นจากฝันอะไรสักอย่างผิวหน้าแดงขึ้นนิดหน่อยสีหน้าเฉยๆอย่างคนไว้วางท่าจนเคยชิน เปล่าพี่วิกินอะไรล่ะ หนูกินน้ำส้มกับมักกะโรนีก็แล้วกัน พี่สั่งแล้ว วิภาดาจ้องมองหน้าอ่อนไหวของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ยิ้ม โถเอ้ยแม่หนูน้อยความรู้สึกของเธอไม่ได้อ่านยากเย็นนักหรอก กำลังนึกถึงนายกัสนะนั่นใช่ไหมล่ะ หน้าแดงขึ้นอีกนิดฟ้องให้รู้ว่าวิภาดาทายไม่ผิดตอบด้วยเสียงสะบัดสะบัดว่า นึกถึงทำไมกัน ฮ่า เอ๊ะพี่วินี่ คราวนี้จาริกายิ้มออกมานิดหนึ่งวิภาดาหัวเราะ ระวังอย่าเผลอไปทำใจลอยต่อหน้าคุณยายเขาล่ะ แล้ววิภาดาก็แย่ต่อไปว่า คุณกลางนี่เห็นอย่างนี้นึกว่าจะเป็นอย่างคุณยายซะอีก แต่ที่ไหนได้ ทำไมพี่วิที่ไหนได้ทำไม วิภาดาใช้นิ้วเคาะโต๊ะเบาๆท่าทางของหล่อนเหมือนผู้ชายมากกว่าผู้หญิง ไม่ยักเกลียดผู้ชายใจอ่อนซะด้วยเหมือนไอ้จินไม่มีผิดเลยไอ้จินน่ะแฟนมันเป็นโหลโหลหนูไม่เหมือนพี่จินแน่ๆจาริกาเชิดหน้าขึ้นนิดหน่อยตั้งแต่เล็กจนโตหล่อนได้ยินคุณยายพูดกรอกหูอยู่เสมอว่าจินดาราสู้หล่อนไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงพออีกหน่อยคุณยายก็คิดว่าจินดารานั่นอีกหน่อยจะเสียเด็กเพราะท่าทางเจ้าชู้อายุนิดๆก็ริมีแฟนโทรศัพท์คุยกับผู้ชายประเดี๋ยวคนโน้นประเดี๋ยวคนนี้ ทั้งนี้เพราะพ่อแม่เลี้ยงยังไม่เป็นผู้ดีเอาเสียเลย วิภาดาพูดแบบนี้เหมือนจะตำหนิจาริกาอยู่ในทีทำให้หล่อนชักนึกโกรธขึ้นมาบ้างจึงทำหน้าบึ้งใส่วิภาดาหัวเราะ แน่โกรธพี่แล้วคุณกลางขอโทษขอโทษคุณกลางไม่ใช่คนใจอ่อนใจแข็งอย่างกระหินเลยไอ้หนุ่มเฮงซวยนั่นมันสนใจคุณกลางเองต่างหากใช่ไหมล่ะ จาริกาทำหน้าเป็นผู้ใหญ่ ความรู้สึกและอารมณ์ของหล่อนมักขัดกับกิริยาอาการภายนอกเสมอทั้งนี้เนื่องมาจากการอบรม ทำไมพี่วิถึงเกลียดเขานักนะ ก็ไม่เห็นด้วยว่าหน้ามันจองหองอย่างกับอะไรคุณกลางรู้ไหมว่ามันเคยไล่พี่ลงจากรถมันเพราะเราไม่อีอ๋อมันไม่เคยสนใจว่ามันจะเป็นลูกเศรษฐีมหาเศรษฐีคนไหนมันไล่พี่ลงต่อหน้าไอ้จินเลยแล้วอย่างนี้มันเป็นสุภาพบุรุษหรือเปล่า ตายจริงแล้วพี่จินว่าไงล่ะ จะว่าไงไอ้จินก็หลงมันเหมือนอย่างคุณกลางนั่นแหละ หนูไม่ได้หลงใครพี่วิพูดอย่างนี้อีกแล้ว เออเออไม่หลงก็ไม่หลงเห็นพวกผู้หญิงชอบกรีดกราดกับมันนั่งนี่ยกให้มันเป็นหนุ่มสุดหล่ออ้วกสุดเลวระยำหมาไม่ว่า แม้พี่วิ จริงๆนี่วันนั้นน่ะนะ วิภาดาเล่าถึงเหตุการณ์วันที่หล่อนลงไปยืนด่ากษณะในระหว่างที่หล่อนคุยกับจาริกาหล่อนไม่รู้ตัวว่าเป็นเป้าสายตาของผู้หญิงอย่างน้อยก็สองกลุ่มภายในห้องอาหารจนกระทั่งเมื่อเดินออกไปผ่านโต๊ะต่างๆจึงได้ยินเสียงแว่วๆลูกสาวยายเทวีรัตน์ไงล่ะกับผัวคนแรกเดี๋ยวนี้คนที่เท่าไหร่ ไหนว่ายังเป็นแม่ไม้ เสียงหัวเราะคิกคิกคักคักวิภาดาหันขวับไปจ้องมองดูกลุ่มผู้หญิงปากมากโพล่งออกไปไม่ดังนักว่า ปากหมา ผู้หญิงกลุ่มนั้นอาจชอบวิพากษ์วิจารณ์และนินทาตามประสาผู้หญิงส่วนมากแม้ไม่จัดจ้านโดยเฉพาะในกาลเทศะอย่างนี้พวกหล่อนจึงเงียบกริบและทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ จาริกาดึงวิภาดาออกไปนอกห้องอาหารหล่อนเป็นคนขี้กลัวเมื่อเห็นท่าทางของวิภาดาเอาเรื่องก็ใจเต้นนิดหน่อย ผู้หญิงพวกนั้นแย่จังนะ อย่าไปว่าพวกนั้นมันเลยไม่มีมูลฝอยหมามันก็ไม่ขี้หรอกแม่เราทำให้เป็นขี้ปากเขาเอง วิภาดาพูดเรื่อยๆจาริกามองดูหล่อนอย่างแปลกใจท่าทางของวิภาดาเมื่อครู่นี้ดูราวกับว่าจะเข้าไปตบผู้หญิงกลุ่มนั้นให้ได้แต่พอคล้อยหลังมานิดเดียวกลับไม่มีวี่แววความโกรธเหลืออยู่เลยไม่รู้เหมือนกันว่าวิภาดาเขาเป็นคนยังไงกันแน่ วิภาดาจูงมือหล่อนเดินดูสินค้าตามตู้โชว์คิกคิกคักคะกันตามประสาผู้หญิงผ่านกลุ่มหนุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งแต่พวกนั้นไม่ทันสังเกตวิภาดาเพราะตามัวแต่จ้องมองดูจาริกา มีเสียงแซวหล่อน น่ารัก ทว่าพอสบตากับวิภาดา ในคนผมฟูฟ่องก็ค่อยๆสะกิดเพื่อนพ้องกระซิบกระซาบดังเหมือนช้างกระซิบ เฮ้ย นางนี่เองว่ะ กลุ่มหนุ่มสำอางรุงรังค่อยๆถอยห่างหายไปในหมู่ผู้คนทิ้งเสียงไว้เพียงแว่วๆอีนี่มันร้าย พวกเขายังจำได้ถึงความเก่งกาจทั้งปากและท่าทางที่แสดงว่าถึงบูหล่อนก็ไม่พรั่น ในคืนวันหนึ่งที่ดิสโก้คลับและอีกหลายครั้งต่อมาตามที่ต่างๆ หล่อนไม่ใช่เด็กสาวสปอยอย่างธรรมดาธรรมดาหล่อนเก่งกร้านราวกับผู้ชายหรือยิ่งกว่าด้วยซ้ำไป ท่าทางคุ้มครองกีดกันจาริกาของหล่อนทำให้กลุ่มหนุ่มเน่าวิพากษ์วิจารณ์วิภาดาต่อไปอย่างคะนองปากและหยาบคายศัพท์บางคำนั้นคนผิวบางหูสะอาดบางคนคงฟังแทบไม่ได้ประโยคที่เบาที่สุดหลุดออกมาจากปากในคนผมฟูฟ่อง อีนี่มันตีฉิ่งแง ท่าทางถอยหนีอย่างแยงแยงของพวกนั้นทำให้จาริกาชอบใจหล่อนเหยียดหยามพวกนี้หล่อนเรียกพวกเขาว่าไอ้พวกจิโก พี่วินี่เก่งจริงไอ้พวกนั้นกลัวพี่วิหนีไปเลย พวกนี้มันชอบแซวเด็กหน้าตาน่ารักท่าทางเรียบร้อยอย่างคุณกลางนี่แหละพวกแรดแรดด้วยกันมันไม่สนหรอก เคยรู้จักกับพี่วิเหรอ พวกนี้มันชอบมั่วกันในดิสโก้คลับเจอกับพวกพี่บ่อยๆทีแรกมันก็แซวแต่ทีหลังไม่กล้าแหยมมาอีกเลย พี่วิไปดิสโก้บ่อยเหรอพี่จินไปด้วยหรือเปล่า เฮ้ยขานั้นเขาไม่ถึงขนาดพี่หรอกไอ้จินเขาเป็นเด็กดีเหมือนกันแต่ไม่ดีถึงขนาดคุณกลางเรียกว่าดีอย่างแรดหรือแรดอย่างดีไอ้นั่นมันไปแค่ดิสโก้บ้านเพื่อนแต่ไปไหนพ่อแม่เขาก็ให้นายจ่าตามคุมแจเลย งั้นเหรอ จาริกาเอามือระตามเสื้อที่แขวนอยู่ไปพลางๆ เอ๊ะเป็นพี่น้องกันแท้ๆไม่รู้เรื่องกันมั่งเลยเหรอคุณกลาง ไม่หรอกไม่ได้เจอกันบ่อยนี่ขอไปนอนค้างบ้านนั้นคุณยายยังไม่ยอมเลยก็อย่างว่าแหละคุณยายหาว่าพี่จินแก่แดดมีฟงมีแฟนพี่จินเขาก็ไม่ยอมมานอนบ้านเราแต่ถึงเขายอมคุณยายก็ไม่อยากให้มา ที่จริงเพื่อนๆที่คุณยายอนุญาตให้มานอนบ้านมีอยู่สองสามคนเองล้วนแต่เป็นลูกเพื่อนๆคุณยายทั้งนั้นแหละ อย่างจะไปเที่ยวหัวหินพัทยาอะไรอย่างนี้เขาก็มานอนค้างมีพี่วิคนเดียวคุณยายอนุญาตเป็นพิเศษ หล่อนหยุดปลดเสื้อตัวหนึ่งยกขึ้นพิจารณาดูแล้วจึงเปรยว่า คุณยายไม่อยากให้หนูไปบ้านพ่อแม่บ่อยๆ เขาคงอิจฉากลัวคุณกลางจะกลับไปรักพ่อแม่มากกว่าเขามั้ง วิภาดาพูดตรงๆโป้งเป้งไปอย่างนั้นเองไม่ได้จงใจจะยุยงหรืออะไร หล่อนไม่ใช่คนมีนิสัยแบบนั้น แล้วก็เลยไม่ได้สังเกตประกายตาที่วูบขึ้นผิดปกตินิดหนึ่งของจาริกา ไม่มีวันหรอกพ่อแม่เขาไม่ได้เลี้ยงหนูมานี่ นั่นสิน่าเห็นใจคุณยายเหมือนกันนะพี่ดูคุณยายเขารักคุณกลางมากมาก วิภาดาหัวเราะล้อเล่นและพูดต่อไปโดยไม่ตั้งใจและไม่ไหวตัวเลยจนนิดเดียวว่าจะกระทบใจดำเพื่อนผู้ยาวกว่า ก็ดีแล้วแหละขืนอยู่กับพ่อแม่ก็ไม่รู้จะไปเป็นลูกรักของใครเพราะไอ้จินมันกินตำแหน่งลูกรักของพ่อในจาเขาก็ลูกรักของแม่จริงไหม เออเสื้อตัวนี้ก็สวยดีนะคุณกลาง ตายโหงแพงชะมัดตัวละตั้งหกร้อย ไอ้จินมันกินตำแหน่งลูกรักของพ่อนายจาเขาก็ลูกรักของแม่คุณยายก็เคยพูดพูดทำนองนี้ขืนอยู่กับเขาก็เป็นหมาหัวเน่า แต่มันก็สวยสุดใจเลยว่ะ ใจจาริกาไม่ได้อยู่กับเสื้อเท่าไหร่ทว่าตาดูหูฟังปากจึงถามเรื่อยๆว่า พี่วิชอบเหรอ หุยอย่างพี่ใส่เสื้อสวยอย่างนี้ก็เหมือนลิงทรงเครื่องเหมาะสำหรับคุณกลางนั่นแหละแต่มันแพงขาดใจเลยเสื้อเฮงสวยอะไรตัวตั้งเกือบพัน สวยดี พี่จินเคยอยากได้เสื้อสวยตัวหนึ่งราคาแพงลิบแต่ไม่กล้าซื้อเคยบอกจาริกาว่า เสียดายเงินว่ะขอแม่แม่เขาก็คงให้แต่สงสารเขาพ่อแม่เขาไม่ได้รวยอย่างคุณยาย พี่จินอยากได้อะไรแล้วไม่ได้ดั่งใจแม้แต่กะอีเสื้อตัวเดียวที่จริงเสื้อตัวนี้จาริกาก็ไม่อยากได้เท่าไหร่ถ้าว่าอยากเสียเงินซื้อเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ตามองดูเสื้ออย่างไม่แยแสนักปากพูดว่า หกร้อยเองเรื่องเล็กคุณยายเคยซื้อให้ที่ญี่ปุ่นตัวละตั้งพันกว่า บทที่ยี่สิบหก ที่จริงจิตดีอยากให้หลานสาวสุดที่รักของหล่อนมีเพื่อน แต่ต้องเป็นเพื่อนที่หล่อนเลือกสรรแล้วว่าสมควร ทว่าจาริกาก็ไม่เคยมีเพื่อนสนิทชิดเชื้อที่คบกันได้ยืดยาวแม้ว่าบางคนจะเป็นลูกของเพื่อนสนิทคุณยายและเรียนร่วมชั้นกันก็ตาม หล่อนเข้ากับใครไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นเมื่อหล่อนมีท่าทางสนุกแววตาสดใสจากการที่ได้ไปเที่ยวกับวิภาดาคุณยายจึงพอใจโล่งอกและสบายใจด้วย โล่งอกที่คุณยายจะได้ไม่ต้องห่วง เวลาคุณยายไปสังสรรค์กับเพื่อนๆหลานจะได้ไม่เหงา มิฉะนั้นคุณยายก็ผวาผวัง หลานสาวกำลังวัยเริ่มแรกรุ่นไม่อยากปล่อยให้เที่ยวประเดี๋ยวจะไปมั่วกับเพื่อนๆประเภทใจแตก เด็กผู้หญิงยิ่งโตก็ยิ่งเลี้ยงยากเย็นนัก ครั้นจะเอาเข้าสะเอวตามไปทุกหนทุกแห่งเหมือนเมื่อหล่อนอย่างเด็กๆหลานสาวก็เริ่มจะมีสีหน้าหน่ายเฉื่อยเย็นชาให้คุณยายไม่สบายใจยิ่งขึ้นทุกทีคุณยายพูดที่โต๊ะอาหารว่า หนูไปเที่ยวไปซื้อของกันตามประสาผู้หญิงอย่างนี้น่ะดีอย่าไปเอาอย่างยายจินในจามันเที่ยวชักนำเพื่อนเข้าบ้านอีกหน่อยน่ากลัวยายจินจะเสียคน คุณยายนั้นเพ่งเล็งจินดาราและมักพูดทำนองนี้เสมออีกหน่อยจะเสียคนอีกหน่อยจะเอาดีไม่ได้ อีกหน่อย ญาติผู้ใหญ่ที่มักตีโพยตีพายว่าเด็กจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ดูดูไปก็เหมือนแช่งลูกหลานหรือในส่วนลึกอาจจะแช่งจริงๆเพราะหากจินดาราเสียคนจริงๆจิตดีก็คงพูดได้เต็มปากว่า เห็นไหมแม่ของมันเลี้ยงเองสู้ฉันเลี้ยงยายจาริกาไม่ได้เห็นไหม วิภาดาคุ้นกับการนั่งโต๊ะอาหารที่จัดวางอย่างมีระเบียบแบบแผนแล้ว เมื่อแรกๆหล่อนนำไปล้อเลียนกับจินดาราถึงระเบียบเรียบร้อยของบ้านนี้อยู่เสมอ ฉันกระเดือกไม่ค่อยลงคอเลยว่ะมัวแต่ระวังมารยาทแล้วก็กลัวชามแก้วถ้วยแก้วจะแตกด้วยแกเอ้ยชามแก้วใส่ขนมพอช้อนไปกระทบเข้ามันดังกริ๋งกริ๋งคุณยายแกเขาก็บรรยายความมีค่าของมันว่า เป็นชามเจรไนเนื้อดีแก้วมันถึงดังกริ๋งกริ๋ง ไอ้บ้านฉันมันก็ใช้แต่มาลาพลาสติกอะไรอะไรพลาสติกเทือกๆนั้นพอช้อนกระเบื้องโดนชามกลิ้งทีก็สะดุ้งทีเผื่อเกิดร้าวขึ้นมาแล้วก็ซวยตายโหงคุณยายแกเขาเป็นโรคเกลียดพลาสติกว่ะ แต่เดี๋ยวนี้นอกจากวิภาดาจะคุ้นกับความเป็นระเบียบชนิดที่เรียกกันว่าเจ้ายศเจ้าอย่างของคุณยายเล็กของเพื่อนแล้วหล่อนยังเริ่มจะรู้สึกว่าคุณยายเล็กเป็นพวกเดียวกับหล่อน คือพวกแอนตี้ผู้ชาย ว่าที่จริงบางเรื่องบางอย่างจิตดีก็ทันสมัยมากเหมือนกันเพราะอายุของหล่อนยังไม่แก่เท่าใดนัก เพียงห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดเท่านั้น ยิ่งหล่อนแต่งกายหรูตามแฟชั่นยุโรปเสมอ บางทีเวลาจาริกาเรียกคุณยายถึงกับมีคนหันมามองคุณยายหลายตลบ เรื่องอื่นๆจิตดีก็ยังไม่ค่อยเต้นไปกับกลุ่มผู้หญิงเท่ากับเรื่องสิทธิสตรีคุณยายเคยคุยกับวิภาดาอย่างกันเองถามถึงแม่ของหล่อน เมื่อแรกนั้นผู้หญิงซึ่งไม่เคยแต่งงานและอยู่ในกรอบของประเพณีอย่างคุณยายเว้นไม่ได้ที่จะดูแคลนเทวีรัตน์ตามที่เคยได้ยินจากข่าวลือ ประเดี๋ยวประเดี๋ยวก็ลือว่าคนโน้นเอาไปเก็บ ประเดี๋ยวก็มีข่าวว่าเศรษฐีคนนั้นบ้างคนนี้บ้างจ่ายเช็คให้เป็นล้านขณะที่พาหล่อนไปต่างประเทศ แต่ความชิงชังของจิตดีที่เคยมีต่อเทวีรัตน์เปลี่ยนแปลงเป้าไปที่ผู้ชายแทนเมื่อวิภาดาระบายออกมาว่า หนูเกลียดไอ้พวกผู้ชายมันไม่เคยจริงจังกับแม่เลยสักคนแต่แม่ก็ยอมให้มันหลอกมันเห็นแม่เหมือนอะไรคุณยายรู้ไหมคะหนูว่ามันเห็นแม่เหมือนโสเภณีชั้นสูงมันถึงให้เงินแม่ให้เยอะแยะแต่มันไม่ยอมแต่งงานกับแม่ไม่มีใครยอมแต่งงานกับแม่ เสียงของวิภาดาเจ็บใจยิ่งนัก นอกจากนี้หนูยังได้ยินบ่อยๆนานมาแล้วตั้งแต่หนูยังเล็กๆอยู่แม่ชอบเอาหนูไปไหนต่อไหนด้วยหนูเคยได้ยินเวลาอยู่ต่อหน้าแม่พวกมันก็ยกยอปอปั้นแม่แต่พอลับหลังมันก็พูดถึงแม่หยาบหยาบคายคายเจ็บเจ็บแสบแสบทุกคนคิดว่าหนูยังเล็กมากแต่หนูรู้เรื่องหนูเข้าใจพวกนั้นบางคนพอโผล่เข้าบ้านหาแม่หนูด่าเอาเลยและแม่ว่าไงรู้ไหมคะแม่ที่ขอโทษไอ้พวกนั้นหาว่าหนูสุขภาพจิตไม่ดีเดี๋ยวนี้แม่ยังหาว่าหนูบ้าๆบอๆแทนที่จะโทษตัวแม่ จิตดีจึงเห็นใจวิภาดาและยิ่งเต็มใจให้วิภาดาเป็นเหมือนเพื่อนและพี่เลี้ยงของหลานสาว กินข้าวเย็นเวลาทุ่มตรง อยู่ดูข่าวทางโทรทัศน์และรายการบางรายการเป็นเพื่อนคุณยายแล้วก็ขึ้นนอนคุยกันคิกคิกคักคักตามประสาวัยรุ่น พี่วิ อะไรคุณกลาง ถามอะไรหน่อยได้ไหมในกัสนะนั่นน่ะเขาชอบกับพี่จินจริงๆหรือเปล่า คงงั้นมั้งไอ้จินมันแฟนแยะ วิภาดาจ้องหน้าจาริกาเห็นหน้าเสียลงนิดหน่อยทำให้หล่อนนึกหงุดหงิดขึ้นมาบอกไม่ถูก แต่หนูเห็นเขาไม่ได้เอาใจพี่จินเท่าไหร่นี่ เอาใจคุณกลางมากกว่าใช่ไหมล่ะ วิภาดาทำเสียงประชดแล้วก็พูดทีเล่นทีจริงว่า คุณกลางนี่เจอไอ้กัสนะนั่นไม่กี่หนชักใจแตกแล้วมิน่าล่ะคุณยายถึงได้ห่วง เอ๊ะอย่ามาว่าหนูนะ จริกาทำเสียงสะบัดสะบัดนิดหน่อยวิภาดาหัวเราะหล่อนพลิกตัวมากอดจริกาไว้เบาๆ ขอโทษขอโทษ จริกาปล่อยให้วิภาดากอดหล่อนเอาไว้หล่อนมีความรู้สึกว่าอ้อมแขนของวิภาดาอบอุ่นคุณกลางเราเป็นคนที่น่าสงสารด้วยกันทั้งคู่รู้ไหม วิภาดากระซิบเบาๆจริกานิ่งเงียบ เรามีแม่แต่ก็เหมือนไม่มีด้วยกันทั้งคู่จริงๆนะ หนูมีคุณยายเสียงจาริกาแผ่วเบาแต่ฟังดูราวกับหล่อนกำลังสะอื้น พี่จินเขาอยู่กับแม่เขาทำอะไรอะไรได้ตามสบายทุกอย่างกัสนะไปหาเขาได้เขาออกไปเที่ยวกับกัสนะก็ได้แต่หล่อนหล่อนก็เป็นลูกเหมือนกันทำไมเขาปล่อยให้คุณยายเอามาเลี้ยงง่ายๆแล้วหล่อนก็เลยกลายเป็นคนเหมือนไม่มีแม่คุณยายก็ไม่เหมือนแม่ของตัวเองหรอก พี่วิ อารมณ์อ่อนไหวรุนแรงของหล่อนถูกกระตุ้นอย่างจังหากไม่เป็นเพราะหล่อนเริ่มสับสนด้วยวัยรุ่นวัยรักก็คงไม่สะเทือนใจถึงขนาดนี้นี่หล่อนเองก็บอกไม่ถูก รู้แต่ว่าอยากร้องไห้แล้วหล่อนก็สะอื้นออกมาจริงๆลำแขนของวิภาดาโอบกอดหล่อนไว้แน่นอย่างปลอบโยนจริกาซุกหน้าเข้าหาอ้อมอกวิภาดาเหมือนหล่อนกลายเป็นเด็กเล็กๆนิ่งเสียนิ่งเสียหนูน้อย จริกาหลับไปเมื่อไหร่ไม่รู้หล่อนฝันหวานฝันว่าหล่อนพบพระเอกแล้วเขาก็กอดหล่อนเอาไว้พระเอกในความฝันนั้นหน้าตาเหมือนกัสนะอย่างนั้นแหละ แต่เมื่อหล่อนลืมตาขึ้นอย่างเคลิ้มเคลิ้มหน้าที่แนบหน้าหล่อนอยู่คือวิภาดา จริกามีความรู้สึกประหลาดเคลิบเคลิ้มกึ่งสุขธรรมชาติสร้างแมลงภู่กับดอกไม้มาคู่กัน ภาพของแมลงภู่ว่อนตอมดอกไม้เป็นภาพอันงดงามของธรรมชาติแมลงภู่ดอมดมแมลงภู่ด้วยกันดอกไม้หันดอกเข้าคลอเคล้ากันเองไม่เคยปรากฏในธรรมชาติเพราะธรรมชาติถึงจะวิปริตปรวนแปรอย่างไรมันก็คงเป็นธรรมชาติ ทว่าในมนุษย์ซึ่งไม่ต้องการเพียงแต่อาหารเพื่อเจริญเติบโตอย่างเดียวยังต้องการอะไรอีกหลายๆอย่างทนุบำรุงและหล่อเลี้ยงเมื่อขาดมันจึงวิปริตผิดจากที่ธรรมชาติสร้างมาให้ วันนี้สอบเป็นวันสุดท้ายแล้วต่อไปนี้คงแยกกันไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยเพราะงั้นจึงต้องอยู่ไว้อาลัยกันเย็นกว่าทุกวัน หลายคนเอาหนังสือที่เคยเกลียดเพราะขี้เกียจท่องมาฉีกบางกลุ่มวิ่งหาอาจารย์ที่ตนรักเพื่อร่ำลาวิภาดาอยู่ในกลุ่มเพื่อนๆของหล่อนนัดแนะกันไปสังสรรค์และดิสโก้ที่บ้านเพื่อนคนหนึ่งในเดือนหน้าเฮ้ยวิแกไม่ไปเหรอ ไม่ ตอนนั้นฉันคงไปหัวหินกับคุณยายเล็กของแกว่ะ นั่นแม่แกมารับแน่ เดี๋ยวนี้รู้สึกแกจะเรียบร้อยขึ้นแม่แกเขาคงภูมิใจในตัวแกขึ้นแยะ จินดาราสัพยอกวิภาดายักไหล่เล็กน้อยหล่อนเดินเข้าไปหามารดาผู้ยืนสวยอยู่ใกล้ประตูโรงเรียนสวยเสมอแหละแม่ของหล่อนสวยแล้วก็ทำท่าสวยอยู่ตลอดเวลา ยิ้มหุบปากไม่ลงอย่างกับอยู่บนเวทีประกวดนางงามอายุป่านนี้แล้วยังทำเป็นยิ้มตาปลอยๆปริบๆเหมือนสาวรุ่น ให้ตายเหอะ หนูแม่มารับคืนนี้จะเลี้ยงฉลองให้ ไม่ต้องหนูจะกลับไปนอนบ้านคุณยายเล็กของไอ้จินต่ออีก นอนบ้านคนอื่นหนูคิดยังไงของหนูน่ะช่างเถอะไม่ต้องมาทำเป็นห่วงหรอก ผู้เป็นแม่ถอนใจจินดาราซึ่งตามมายืนอยู่ใกล้ๆออกนึกสงสารเทวีรัตน์นิดหน่อยไอ้วิมันก็ช่างร้ายเหลือกับแม่ของมันไม่มีลดราวาศอกเอาเสียเลย แล้วเมื่อไหร่หนูจะกลับบ้าน กลับเมื่อไหร่ก็รู้หนูอยู่หรือไม่อยู่มันก็เหมือนกันนั่นแหละบางทีหนูอยู่แม่ก็ไม่อยู่ไม่เห็นมีความหมายอะไรเลย แล้วหล่อนก็ตัดบทว่า แม่ไม่ต้องห่วงหนูหรอกหนูว่าแม่ห่วงตัวแม่เองดีกว่าหนูเรียนจบแล้วโตแล้วต่อไปนี้หนูคิดว่าหนูเป็นผู้ใหญ่พอที่จะรับผิดชอบตัวเองได้ดีพอสมควรแล้ว